เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2567 เวลา 11:30 น.โรงเรียนกวดวิชาแก่นวิทย์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กนกอ่อนบุญมี ผู้บริหารโรงเรียนกวดวิชาแก่นวิทย์ ได้จัดพิธีประกาศความสำเร็จมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณแก่นักเรียนที่สอบติดโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น และโรงเรียนในจังหวัดใกล้เคียงได้มากที่สุดของรุ่นที่ 29 โดยมีคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนร่วมในพิธีอย่างคับคั่ง โรงเรียนกวดวิชาแก่นวิทย์หรือ KW Center เปิดสอนมานานกว่า 29 ปี ตั้งแต่ระดับชั้นป.1 ถึงม.6 กับความภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่องกว่า 29 ปี พร้อมสอนออนไซต์และออนไลน์ กับการเตรียมความพร้อมสอบ O-NET และการวางแผนสอบเข้าม.1 ม.4 ทุกโปรแกรมทุกโรงเรียน คลังข้อสอบเก่าจำนวนนับพันข้อ และระบบประเมินที่ยอดเยี่ยม ช่วยผู้ปกครองในการตัดสินใจเลือกโรงเรียนที่จะสมัครสอบ และอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่มีประสบการณ์จากโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น ต้องขอขอบคุณทีมงานครูอาจารย์มืออาชีพ ที่ช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนที่ได้รับความสำเร็จผลงานที่น่าภาคภูมิใจในปีนี้คือ ในภาพรวมนักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น พัฒนาการด้านวิชาการดีขึ้น ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ สอบเข้าม.1 รอบ Gifted โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนห้องคู่ขนาน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นห้อง SEM โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย Gifted โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย Gifted โรงเรียนกัลยาณวัฒน์สอบได้รวม 130 คน และรอบห้องพรีเมียมโกทุกโรงเรียนรวม 160 คน นับเป็นเกียรติประวัติที่สอบติดมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กนกอรบุญมีค่ะ ผู้บริหารโรงเรียนกวดวิชาแก่นวิทย์ ในวันนี้เราก็จัดงานเพื่อแสดงความยินดีกับลูกๆที่สอบติดโรงเรียนชื่อดังต่างๆ ในจังหวัดขอนแก่นทั้งระดับม.1 และระดับม.4 นะคะ ในทุกโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Gifted SMPE Premium หรือว่าห้องโกนะคะ ในโรงเรียนต่างๆ แล้วก็โรงเรียนห้องคู่ขนานโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนของเรา เราก็ยังคงดูแลเรื่องคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนา เด็กๆของเราให้ มีความก้าวหน้า และจะได้นำความรู้ไปเพื่อใช้ในการพัฒนาต่อไป ที่สำคัญนะคะในการที่ น้องๆมาเรียนที่นี่เราจะต้องมีการสอบถามก่อนว่าจะสอบเข้าโรงเรียนไหน และเราจะสามารถจัดโปรแกรมแล้วก็ประเมินให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ต้องการจะสอบเข้าค่ะ แล้วก็ส่วนระดับชั้นอื่นๆ ก็เรามีความมุ่งหมายที่จะให้พัฒนาการทางเรื่องวิชาการไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องเกรดเฉลี่ย หรือว่า ด้านวิชาการต่างๆที่ตามระดับชั้นของแต่ละห้อง
การเด็กที่มาเรียนนี้เพิ่มขึ้นทุกปีไหมครับ
ปริมาณก็เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ เราก็มีการจัดแบ่งออกเป็นหลายๆห้อง ค่ะ ก็ส่วนมากจะเป็นระดับประถมศึกษา แล้วก็มัธยมก็จะเป็นสอบเข้า หลักสูตรเด่นที่นี่ก็คือหลักสูตรสอบเข้าม.1 แล้วก็สอบเข้าม.4 ค่ะ
สองหลักสูตรนี้เป็นหลักสองหลักสูตรหลักที่เรา
ใช่ค่ะ เป็นหลักสูตรหลักๆเลย แต่ว่าเราก็สอบตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะคะ อย่างปีนี้ก็จะมีน้องที่สอบติดป.3 Gifted ของอนุบาลขอนแก่นที่ได้อันดับ1นะคะ แล้วก็ติด Gifted ขอนแก่นวิทยายนนี่น้องคนนี้ก็ได้อันดับ1ในหลักสูตร Gift น้องฟิล์มก็ได้อันดับ3นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือพี่ม.4 นี่ก็ติด Gift Science แล้วก็ Gift Math ของขอนแก่นวิทยายน อยู่ที่นี่นะคะ เราจะมีก็คือเราไม่ได้เลือกเฉพาะน้องที่เก่งๆมาเรียนนะคะ จะเป็นคละทุกโรงเรียนแล้วก็คละทุกโปรแกรม เพราะว่าเรามีการประเมินเพื่อที่จะจัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับ พัฒนาการของน้องๆนะคะ ก็คือส่วนน้องๆที่ สมมติว่าตอนนี้เรียนอยู่ในโรงเรียนที่โปรแกรมไหนก็ตาม ทางโรงเรียนเราพร้อมที่จะจัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ต้องการได้ค่ะ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก ได้สอบติดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนได้อันดับที่ 1 ครับ แล้วก็เคล็ดลับในการอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วก็ ส่วนวิชาวิทยาศาสตร์ผมจะอ่านหนังสือวันละ 50 ข้อครับ คณิตก็จะอ่านไปวันละ 10 ข้อครับ อังกฤษก็จะอ่านวันละ 25 ข้อครับ แล้วก็ได้เรียน ที่กวดวิชาแห่งนี้กวดวิชาขอนแก่นวิทย์ครับ เป็นโรงเรียนที่สอนดีมากครับ คุณครูทุกคนสอนดี นักเรียนเข้าใจครับ เป็นเนื้อหาที่แบบง่ายครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธิมามูลตรีค่ะ จากโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก ตอนนี้สอบติดโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลยกาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็สาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามห้อง SEM ค่ะ แล้วก็เป็นได้ที่ 3 โปรแกรม Gifted โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนม.1 ค่ะ
เรียนกวดวิชาแก่นวิทย์เนี่ย ดียังไง
อาจารย์สอนเข้าใจค่ะ อาจารย์เข้าใจเด็กค่ะ สอนดี สอนสนุกค่ะ
ผมเด็กชายมิ่งทาเพียรทอง ชั้นประถมปีศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกครับ ผมสอบเข้าม.1 ได้โรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัย ห้อง Gift Science and Math ครับ และโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย และกาฬสินธุ์ครับ
หลักการเรียนมีอะไรบ้าง
หลักการเรียนของผมก็จะอ่านวิทย์ ประมาณวันละ 40 ข้อครับ แล้วก็คณิตวันละ 20 อังกฤษวันละ 40 ข้อครับ
ที่อ่านนี่อาจารย์ที่แก่นนี่ได้แนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครูเขาก็แนะนำครับ
ชี้เป็นแนวทางในการสอบ
ใช่ครับ อย่างครูวิทย์ก็ชี้แต่ละเรื่องๆครับว่าเราต้องเสริมเรื่องอะไรบ้าง
เอาท้ายสุดนี่หนูมีอะไรจะฝากไปให้พี่ๆและน้องๆที่จะทำตัวทำตามแบบหนูอะมีอะไรจะฝาก
ก็ถ้าเราพยายามก็ได้ครับ ได้ตามหวัง
สวัสดีครับผมนายสุรวีครับจากโรงเรียนประถมปีดาภรณ์ครับ สอบติดที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ห้อง SMG ครับแล้วก็ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนห้อง Gifted ครับแล้วก็โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมดินแดงห้องทั่วไปครับ ที่ผมอยากแนะนำโรงเรียนนี้คือเขาสอนดีครับแล้วก็ ให้ข้อสอบที่ค่อนข้างตรงประเด็นครับ แล้วก็ครูก็สอนดีครับไม่ค่อยเครียดเท่าไรเวลาเรียนครับ เคล็ดลับผมเวลาเรียนก็คืออ่านหนังสือเยอะๆครับแล้วก็ ฝึกทำโจทย์บ่อยๆครับเยอะๆครับอาทิตย์หนึ่งก็เรียนทุกวันเลยครับ
ดิฉันเด็กหญิงปวีรัตน์ เพียสังกัด หนูสอบได้ที่โรงเรียนพสวทของแก่นนคร โคเส้นลาดกระบัง โครงการจุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย แล้วก็สอบได้ห้องกิฟต์ซ้ายของขอนแก่นวิทย์ค่ะ หนูอยากเชิญชวนทุกคนให้มาเรียนที่ กวดวิชาแก่นวิทย์ เพราะว่าคุณครูทุกคนสอนเข้าใจ แล้วก็เอาใส่ใจเด็กทุกคนค่ะ แล้วก็เก็งข้อสอบถูกประเด็นตรงจุดค่ะ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน